คงสวยราว ดังเมฆา ความรักสีฟ้า ยามที่ว่า ช่างน่าดู ความรักสีชมพู หมู่พฤกษา ล้วนดังมายา
เสร็จอีกหนึ่งลำนะครับผมเป็น 12 นิ้ว X นะครับ Limited Edition นะครับ ตู้หลังเบาะนะครับ ส่วน Power Amp นะครับ เป็นของ X นะครับ 1,500.1 นะครับ ขับ sub นะครับ 80 80.4 ขับกลางนะครับ คู่หน้า Orion นะครับ 8 นิ้วนะครับ Twitter นะครับ Ground Zero นะครับลำโพงคู่หลัง Ground Zero นะครับสนใจจับจองคิวกันได้นะครับ งานติดตั้ง เนียบเนียบจัดจัดๆแบบนี้นะครับ คุณภาพเสียงคมเด่นชัดนะครับ ทรงพลัง นะครับ Ks sound เท่านั้นนะครับ